สวัสดีครับ สวัสดี FC กกแต้สตูดิโอครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับผม
สวัสดีครับ
อยู่กับสาธิตอีกเช่นเคย
เดี๋ยว
วันนี้ครับพี่น้องครับ วันที่ 17 กุมภาครับหน้าทุ่งนาจอนนี่นะครับ นี่ครับหมอลำคณะใหญ่พี่น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เจอ พวกเราได้นะครับแต่ทีมสดอย่าลืมเข้าไปได้นะครับ ครับที่โพสต์ไปนะลูกพี่โพสต์ไปนะเขายังเบิ้งอยู่ทางไกลเนาะอยู่ต่างประเทศก็เบิ้งได้ครับมาแรกนี่คาดว่าจิตเต็มนี่ ประมาณ10,000 คนนะว่าถ้าเด็ด
ฟรีมาสองกกแต่
อ่ะใช่ก็
เบิ้งฟรีสองกกแต่
เบิ้งพี่สองกแต่ สองกแต่อะไรสดตั้งแต่3 ทุ่มหอด6 โมงเช้าพี่น้อง มันต้องเช็คกันพ่อบาท ว่าอ่ะให้พี่มันได้สดครับภาพมุมกว้างมุมแคบจะได้บรรยากาศกว่ากันเนาะ ตอนนี้ก็จะขึ้นเวที กับมื้ออื่นก็จะเดินทางไป เซิร์งมิวสิกไปถ่ายซิทคอมแต่เช้าอีกโอ้เมื่อยธุรกิจรัดตัวอะไร
อยู่เบียร์
ครับ ระบบสุดยอดครับพี่น้องสะเทือนแน่นอนนะครับอย่าลืมมานะครับเด้อนี่กำลังขึ้นไปอยู่ กำลังจะเป็นอัน ยังก่อน แล้วก็เป็นอันมอง หางเครื่องมองมะลำปัจจุบันละ เจอกับทีมงานของเราได้เลยนะครับ
แล้ว
เวทีสาวน้อยบ้านแพงณ ทุ่งนาจอนนี่นะครับบ้านนายแก่ตำบลระวีอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี สาธิตก็ขืนหาด้วยกันครับ ประทายยายแหลมนะยายแหลมนี่ใจวุ่นนะครับเวทีเพื่อนอลังการงานสร้างแห้ง เบิ่งพื้นที่พี่น้องกว้างขวาง อยู่ได้10,000 คนนะครับ ฝ่ามากครับฝ่าออกเดินทางมาเลยตอนนี้เลยนะครับเนาะเพราะว่ามันจะเต็มก่อนครับพี่น้องตอนนี้ศาสตร์มันก็ ห้ามจองมาสั่น ห้ามจองไว้ให้เขาก่อนได้นั่งก่อนได้ใกล้ชิดก่อนครับ ได้เจออุ๋งอิงแน่นอนนะครับ กับบอสโจนะครับค่ำคืนนี้คุณทีมงานสตรีมมันก็เตรียมพร้อมครับ บรรยากาศสุดยอด ตอนไหว้เพิ่นก็ตั้งเวทีเนาะ ยังไงครับ รวมเสียงสุดยอด พบกันแน่นอนคืนนี้ ที่บ้านนายแก่ คุณจะพาเดี๋ยวสาธิตถ้าย่างทั่วแล้วครับ ไปตามสาธิตไป สาธิตจะไปหายายแหลมหรือไปหาใครดูสิ ไปตามเลย
นะครับนี่เป็นบรรยากาศเบื้องหลังครับ บรรยากาศหลังเวทีนะครับ ที่พักนักแสดงแล้วก็ที่พักของ หางเครื่องน้องนางหางเครื่องแล้วก็หมอลำทั้งหลายแล้วกันนะครับผม หลังเน็ตไอดอล สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ เราย่างว่ายังก่อนนี่
ยังไม่มันดีแม่
<laughs> อ๋อ นี่สวัสดีแม่ก่อน
แม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ดีครับไปกินข้าว
ครับเขา
เป็นยังไง
เขาอย่างแม่
อะไรบองทอดปลา อะไรเนี่ย ไม่เห็นหน้าเห็นตาโดน
โจโจมันมาบ่
ฮะ
โจ
จังไหนจังไหน
โจมันมาบ่
อือหือบอสจู
เห็นนุ่มโจไป
ยังไม่เห็นครับ
ว่าเห็นบ่
มาหาบ่
ฮะ
มาหาบ่
แล้วก็
โจมาหาบ่ครับ
มา
เพิ่นมาฮอดแล้วบ่ครับ
บ้านเห็น
ตอนนี้คือกัน นามื้อแลงพู้นล่ะ
สาธิตตายต่ำ
ครับ
ครับ
ไม่บรรยากาศ
ครับสวัสดีครับ
กินข้าวกินข้าวกินข้าว
ครับ
เอานะ
มาจะวิน สาธิตตายต่ำยังมีชีวิตอยู่อยู่บ่
ครับ ยัง
<laughs>
ไม่รู้
ใกล้แล้วพี่ไหนจะพี่ยังไม่มีละ
<laughs> บ่แน่นอนเด็ดสิเอาอยู่ไปอยู่ไปอยู่ไป
กินเหล้าเก่งไหน
ครับ
โอเค
ครับ
กินข้าวน้ำกัน
ครับผม
ก็เห็นหน้ากันโดนหรอ
ครับ
อ่ะ
ก็สิไปได้แต่ละก้าวอะ
บรรยากาศ ด้านหลังเวทีธรรมดาเราไม่ไทยเด้ นี่คือสาธิตไต่ต่ำเลย
เซียว
โอ้โห
เซียวกันนี่
โอ้โห
โอ้โห
เซียวจอย
โอ้เที่ยววะ ยังมาเที่ยงวะ
เออ เสี่ยวมาสิใช่ไหม
เซียว
โอ้ยแหลมไม่ใช่วะ
ให้ยามไม่รู้
เอาย่างขึ้นกว่าได้บ่น่ะ คนนั้นนั่งอยู่
<laughs> ขึ้นว่าพุ่นน่ะนั่งอยู่พุ่นพุ่น
ยังเมื่อย
เสียกูสิจับขึ้นตัว
เราเพิ่นก็สิจับขึ้นตัวมาสองคนสามคนพุ่น
ก็สิแบกตัว นะบรรยากาศ ได้ยินนี่มองนี่คือมองใส่หนูนี่ โอ้หนูกูไถออกว่าได้วะ
อืม
หนูไรแถวนี่ เพื่อการนี้เลย
อู้
เนี่ยเขายังมาขวดอีก
ยังเนื้อหมด
ไปใช่ล่ะ
นะ เออ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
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 สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ไอ้เนี่ยแก่
หาเรื่องแก่ครับ
<laughs>
<laughs>
วันนี้ วันนี้น้ำไม่เลย วันนี้น้ำไม่เลย
โอ้โหทั้งผูนี่ทั้ง
แบบ
พุ่น
you know you are
เพิ่น
มันไม่ด้วย
เพิ่นเอื้อนอยู่
เฮ้ย คุมงานนะครับนี่ ตรวจสอบก็ไม่พอเราพี่จ้างมา มันตั้งมาได้เพราะว่าอันนี้มันสูง
คุณมันยังแหลมอยู่
ฟังนี้มันสูงก็ฟังนี้แล้วก็
ตาเราคือดีเลย
เสียเท่าพอ
ไปแล้ว ยังหัวไปโมงประตูแล้วเลย
เอา
เอา
เอาไปสำรวจไปพ่อใหญ่แหลม มาเบิ่งกันด้วยนะ
แล้วสีล่มแล้วนี่
มันแหลมมันได้ไหม
พ่อใหญ่แหลม
มาจังไหนเนี่ย
มันยังแหลม
เออเฮ้ยแหลม
ปลาแหลมปลาแหลมมาเบิ่งกัน
มาแล้ว
เฮ้ยแหลมไปจุดบั้งไฟ
แล้วกันถึงหันด้วยบรรณาจารย์ข้างแตก ที่แล้วมึงจับมาท่านเลย
ผมผลยางไปทางผลเสียไปทางขั้ว
เขามายังพันอีกลูก
นี่นามาแม่เนี่ยนี่รถเข็นเลยว่ะนี่
เบิ่งเลยสามอย่างไหนวะ
สร้างยางไหนนี่
หาสู้กันได้
พี่นาเนี่ยนะรถเข็นมาหาเลยพี่นา
ไอ้ยืนผู้หลากไอ้แบบนี้เหนียว
ใช่มันยังแหลม
เราเกียร์ได้ผมจะไปคุบเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ดีอยู่
แหลม
สวัสดีครับ
กำลังเปิดกล่องพอดี
ลงมานี่พอลงมานี่พอ
หากินพอกัน
ลงมานี่ลงมานี่
ลงมาจะได้วะ
เอาขึ้นไปที่
เปิดกล้องพอดี
พ่อใหญ่สากมองจะออกแล้วนั่น
อันนี้นั่นแหละมันขาแตกอีกดิ
ขึ้นมาตอนเอากันมาท่านเนาะบรรณาจารย์ เงียบมากเลย
เดี๋ยว
เดือด เดือดซีบเลย
มาหาพ่อเลยนะ
มาหาพ่อ เห็นบ่ล่ะ
เห็นอยู่
โอ้ยอย่าหัวตะเว้ย อย่าหัวตะเศร้าหัวตะ โอ้เป็นแต่ญาติบ่เว้ย หัวก็ได้
นี่นี่นี่
เดี๋ยว
นี่เอาขาเนี่ย
เอาตัวบนก็ได้
หาฉี่เกเรได้
อย่าให้ได้ล่มด้วยวันนี้
โอ้ย
โอ้
เสียวเว้ย
ว่าแตกว่าแม่นสาธิตครับ
เออ
พี่
สาธิตต้องแตก
ทำทายที่ซื้อ
แตกมุนหมด
โอ้จวดมาไปนี่
ยัง
บ่ได้จวดนี่นี่กันจวดยางเทียงก็หนี
ย่างง่ายจากสมองกันมาฮอดพี่
ลงลุงกว่า
มากแต่บ่ายสองครับ
มาในบ้านช่อง ถ้ามียาพอ
พอมาฮอดอันนี้ผมแท้หรือผมบ่แท้
ผมแท้
เนี่ย
จ้าเบิ่งเปียงถอดเบิ่งเปียง
ถ้าผมบ่มันออก ถอดออกก็ออก
โอ้
อันนี้มันถอด
บ่แม่น
กล้องดึงมึงนะครับ
บ่ออก
อันนี้มันถอดบ่ออกแล้ว แสดงว่าผม
ผมแท้
โอ้
ย ไปหาว่ากันคือบ่เห็นนั่น
ได้
เลาะพุ่นแล้ว
เลย
โอ้ยไปถ่ายคลิปอยู่
ว่ามันต้องก็มาติ
ผมอยู่เฮือนเสีย
อยู่หลังเฮือนครับ
อยู่ไสเฮียนไผก็
เฮือนเสียบู
เฮียนเสียบู
เสียปุครับ
เสียบูครับ
เสียหยังก็
เสียปุนี่ครับนี่
เสียบู
กำลังมาเสียปุปอปลาครับ
โอ้เสีย
นี่กันออกมา
นี่ดิอยู่หลังเฮือนพอดีละ
โอ้เฮียนเสียปู
ใส่เสียผู้พันสะอื้นกันนี่ไหม
ที่เจ็ดแน่ๆนะครับเรื่องทุกโรงภาพยนตร์
เออ
เรียนในเบื้องต้นตัวอย่างนี่ผมไปให้ลูก
รับบทใดรับบทใดใครจะรับบทใดเจ้า
เป็นคนเก็บเงินเงินกู
โอ้ปล่อยเงินกูติปล่อยหรือเก็บ
เก็บค่าเราเนี่ยเขามาเส้น
อันนั้นมาบ่
เย็บผ้าเรายัง
อีหยังก่อน
ยังไม่ได้
สกลนครแหม
ไปเชียงเที่ยว
มา
มาครับมาแล้วนะ
มา
มาบ่
มาขอเต้นมาขึ้น
อยู่ไสคือบ่เห็น
ไปอัดเสียงอยู่ไปห้องเพลงอยู่แล้วมันมาแรง
อยู่บ้านอ้อยครับ
มาเมื่อแรกพุ่นน่ะ
บ้านอ้อย
บ้านอ้อย
บ้านอ้อยเสียงดินอยู่เด็กอุดม
ใช้เสียง
ยูเลดยูเลด
อยู่เด็ก
เลดอุดม
อุบลครับพี่เหลียด
อ้อยแสงสิน
ว่าพากันมาเหมือนถึงแรงงานเจะคลองกันจริงแรง
มาเบิดเนี่ย
ว่าหันพากันอยู่บ้านเสียบเสียปู
ครับนี่นะครับฟังข่าวนี่นะครับ
โอ้
คือบ่ถือซอยจุมานำแน่
เฮ้ยมาแรงยาที่ซื้อมาสู้กิน
คือบ่ถือซอยจุมานำ
ได้ยังมาจี้เพิ่นเพิ่งพอเจ้าหาพื้นแต่มื้อเจ้าเขาก็เศร้าพุ่นน่ะ
มือแรงจริงครับ
เอาเนี่ยมาย่างหน่อยเด้อเตรียมฟืนแม่นเลยนี่
แรงมาแรงเขาขา2 ทุ่มพอดี
เออพุ่นละเดึกๆเดึกๆแล้วเฮาย่างย่างเดึกเนาะย่างเดึกเนาะ
ผมก็อยู่เลิกบ่ได้
เป็นหยัง
ผมมีงานมืออื่นเจ้าอยู่ที่สะเกษ
ใช่ก็
งานเพิ่นมีงานที่เขต
มีงานสีเกต
ผมอยู่เลิกบ่ได้
รับเชิญร้องเพลงดิ
ผมที่อยู่กับพ่อวันหาทุ่ม
ตอน5 ทุ่ม
โอ้อยู่เด็กบ่ได้มาหา
เดี๋ยวเหนือมาสู้กิน
เดี๋ยวนี้เศร้าเรามันบ่เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาเหนือมาดูกินแค่นั้นกูก็
<laughs> มันเศร้าแห่งหนัก
ต้องกินได้ย่ามนอน
ว่าอย่าหัวตัวไว้เมื่อยน้ำวะ โอ้ยตายอย่าตายเด้อแต่หัวก็เป็นตาย่านอันตายดิหัวเป็นตาย่านคักก็นี่ติปีนี้เท่าไหร่เท่าหกติ
38 ปีเลยบ่
ปาดตัวบ่ผิดตัวกัน
เครื่องคนไหน
เครื่องหรือคอนเนี่ยนี่
เกินคน
เครื่องคนแล้ว
เอาเพิ่นก็ได้ใส่เสียทีมดีแต่เสียทีมหยังเพิ่น
เอาคือไว้นุ่งน้ำแน่เสียเพิ่นจังซี่
เสียทีมงามแท้
งามแท้
ตัวละ300 บาท
ตัวละ300
300โอ้ยโอ้มันเป็นสุดทีนี่ ขากะการแดงโอ้
โอ้ยผม
สอนส่งภูมิกัน
เออ
บอกไว้บอกเขาเรียกเป็นน้ำจีล่ะ
ยังไงบ่
ฮะ
ยังไงบ่
เจ้าอยากได้บ่
อะไรอยู่เนี่ย
อยากได้ก็จงไว้
จงจังไดมันบางกันเราก็ได้เลย
โอ้ยยังแต่ว่าท่านกวนด้วย
เคยจงยังได้เด่น
เจ้าสิตัดให้มันแล้วบ่พอ
ว่ามันสิฝอยห่าง
ตัดให้มันแล้วบ่
ฮะ
ตัดให้มันแล้วบ่
เออ
ร้านส่งไหนบ่ได้
กุนกุนกุนนิ่มเดียวนะบ่
ฮะ
กุนนิ่มเดียวนะ
โกน
ครับ
เอออันคันโกนก็คืออยู่คือพระอยู่
เดี๋ยวพ่อยี่แหลมมันแล้วกวนหน่อยก็คือมัน
ตะกี้ก็โกนตะกี้โกน
มาเลยมาเลยมาฟังลำเลยมือแดงเลย
เออชวนพี่ชวนน้อง
ขายบัตรน้ำได้ไหมขายบัตรน้ำได้ไหม
ขายบัตรน้ำ
ฝากขายบัตรน้ำกลุ่มปิด
บัตรขายบัตรกลุ่มปิดน้ำเด้อ
อืม
พี่น้อง FC
ราคาเท่าไหร่
199วะ
หือ
129
129บอกก็บ่ต้องวันนี้โอ้
เขาบอกเพิ่นไป129จนที่ว่าขาย199จังได๋
เอาเปอร์เซ็นต์วะ
เออ
หน้างาน120
เดี๋ยวกำไรหลายคน
แม่ก็เอาบุญ
เข้าไปทั้งเพจทักเข้าไปทั้งเพจสาวน้อยเพจแพงก็ได้
120ก็ได้
ผม
โอ้เราจะเอาเปอร์เซ็นต์เหรอ
ผมก็จะเอาบุญกันด้วย
โอ้ยเอาเปอร์เซ็นต์
ที่เหลือนั่นเขาทงบ่
เอาเปอร์เซ็นต์
หาเงินมาเสียเราให้พ่อกินด้วย
เออ
ซื้อนี่ให้พ่อกินด้วย
คือว่าเขาจะขาไปเลย
หาดอนนุ่มเนี่ย
2 ทุ่มครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทักทายเห็นสาวหน่อยเฮาแน่ส่งสาวหน่อยเด้อนี่
เราขายบัตรอยู่วังหันนี่ขาย
ขายบัตร
ทางช่องใหญ่เนี่ย
ขาบัตร
ขายบัตรทางช่องใหญ่
คุ้มปิด199เพิ่นนะ
199แล้วพี่น้องเอ้ย
เขาเว้าไปแล้วว่า129เพิ่นมาขาย199
199
มันก็เอากำไร70 บาทหมดแล้ว
นะครับมานี่ครับอย่าลืมนะครับ 17 กุมภาพันธ์เรามีนัดกันที่ทุ่งนาจอนนี่นะครับเจอกันแน่นอนสว่างค่าตาพี่น้องบรรยากาศสุดยอดด้านหลังเวทีสำหรับวันนี้สวัสดีชีวิตครับพี่น้องจวดพี่น้อง
ฉลอง10 ล้านตอนนั้นเนาะกับพี่จิตเนาะ